Yeah. Yeah, I just wanna live in the paralyzed. I wanna run, I be paralyzed. I wanna be okay, I wanna watch the world so beautiful to my paradise. I wanna feel happy, feel so great. I just gotta do it, man, I gotta go.
นี่คือทางนะครับที่จะไปต่ออีกน้ำตกนึงนะครับ แล้วค่อยๆลงไป มันเป็นทางหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครูแม่ก็พามามั่วไปหมดนะครับ <laughs> ผมว่ามันไม่น่าใช่อ่ะ เป็นไงครับ อิ่มไหม
เยี่ยม
ห้ามนอนก่อนผมนะวันเนี้ย
ไม่ได้เลย
วันนี้เพิ่งทุ่มนึงจะมานอนได้บ้าแล้ว
อยู่ในป่ามันทุ่มหนึ่งแบบโอ้โห
สวัสดีครับ นะครับทริปนี้เดี๋ยวจะพาไปใกล้ๆบ้านนะครับ ชื่อ หน่วยพิทักษ์ป่าห้วยหาดทรายนะครับ อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียว ผมเองก็เพิ่งจะได้ยินชื่อนะครับ พอดีเพื่อนแนะนำมาแล้วก็ชวนว่า เรามาลองกางเต็นท์กันไหมนะครับ วันนี้ก็มีฝนนะครับ เริ่มมีฝนแต่ยังไงนัดกันแล้วก็คงต้องไปนะครับ ยังไงแล้วฝากรับชมและรับติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ครูแทน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันนะครับ ว่าที่เนี่ยมันเป็นยังไงมั่งนะครับ ตามไปดูกันเลย นะครับ นี่คือเส้นทางนะครับที่ จะขึ้นไป ดูน้ำตกอีกที่หนึ่งนะครับ วันนี้ ฝนตกนะครับ มันก็เลยมี บรรยากาศแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนมืดๆนะครับ ผู้แทนหลอกมาเดินป่านะครับ <laughs> ยังเหนื่อยเลยวันนี้ แหม หลอกผมมาเดินเขาแล้ว <laughs> นึกว่าอยู่ใกล้ๆ เอาเรื่องเลยเว้ย ครับเดินมาได้ครึ่งทางนะครับ ต้นยางนาป่านะครับ ใหญ่มาก นี่คือทางนะครับที่จะไปต่ออีกน้ำตกนึงนะครับ แล้วค่อยๆลงไป มันเป็นทางหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครูแม่ก็พามามั่วไปหมดนะครับ <laughs> ผมว่ามันไม่น่าใช่อ่ะลงมาได้ป่ะครู ครูต้องได้อยู่แล้วครูแม่งเป็นคนพามา ขออนุญาตครับพูดไม่เพราะ ถึงยังครู สวยงามครับคุ้มค่านะ ไม่ไกลมากโอเคคุ้มค่า โอเคเรียบร้อย ดีครับ หลังจากไปเที่ยวมา ก็หุงข้าวก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะมี เมนู เนื้อผัดพริกไทยดำนะอันนี้ข้าวครับหุงข้าว สวยร้อนๆ มื้อนี้แซ่บ น่ากินไหมครับ เชฟปอเอง เนื้อผัดพริกไทยดำนะครับ โอเคละน่าจะพอดีละ พริกไทยขวดผมอยู่ไหนเนี่ย
อร่อยไหมครู
เยี่ยม
ใครไม่มาถือว่าพลาด
เป็นไงครับ อิ่มไหม
เยี่ยม
ห้ามนอนก่อนผมนะวันเนี้ย
ไม่ได้เลย
วันนี้เพิ่งทุ่มเองจะมานอนได้บ้าแล้ว
อยู่ในป่าทุ่มนึงแบบโอ้โห
ไม่เดินไปสำรวจห้องน้ำผมเลย สำรวจ ผมว่ามันเข้านะเพราะคนเดินไม่เข้านี่
ผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ผมชื่นชอบอีกช่วงเวลาหนึ่งในระหว่างที่เรามากางเต็นท์ ก็คือช่วงเวลาที่เรา ทานมื้อเย็นกัน เราคุยกันเอาเรื่องต่างๆมาเล่าสู่กันฟัง ผมว่า มันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขนะ เป็นการสร้างมิตรภาพเพิ่มขึ้น
กล้าเดินไหม แล้วรู้ได้
มันทำให้เราผูกพันกันเหมือนครอบครัว
ไปดูอ่ะ
ถึงแม้มันจะเป็นเพียง
ในเมื่อไม่มี
ช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็ทำให้เรามีความสุข
อันนี้มันยังมีไม่ทำมันก็ยังมีคนอยู่อ่ะ
แถมออกมาเลี้ยวผิดเข้าในป่า
เช้าแล้วนะครับตอนนี้ ฝนตกทั้งคืน ดีนะครับมันตกแรงแต่ยังไม่หยุดเลย นี่คือจุดที่ เรากางเต็นท์กันนะครับ จุดที่เรากางเต็นท์กันเมื่อคืนนี้นะครับ พอดีเมื่อวานเย็นไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เพราะว่าหลังจากที่เดินมาจากน้ำตกแล้วมันมืดแล้วต้องรีบมากางเต็นท์นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดู ด้านล่างบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเพราะฝั่งเนี้ยผมยังไม่เคยมา ตรงนี้มันเป็นตาน้ำนะครับ น้ำมันเลยเป็น คนละสีกัน กับฝั่งโน้นนะครับเนี่ย นะครับ ตาน้ำนะครับ ออกจาก ใต้ดินมานะครับ